พี่ไม่เคยคิดอยู่แล้วนะครับ พี่พูดตั้งแต่แล้วมาไม่ได้ครับนี่อำนาจอธิปไตยของเรางั้นก็ไม่ต้องมีตำรวจแบบพวกพี่หรอกถ้าเขาต้องมาตรวจคือเมื่อก่อนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยพี่รู้ก็คือ ในทางยุโรปเนี่ยในอิตาลีถ้าพี่จำไม่ผิด เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวจีนก่อนโควิดเนี่ยไปเดินทางไปในยุโรปเยอะแต่เนี้ยมันมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารเรื่องภาษาเขาภาษาอิตาลีกับภาษาจีนด้วยซึ่งมันนั่นเขาก็เลยมีการไปคงมีแนวความคิดในลักษณะงั้นแต่ที่ของเราก็ไม่ได้มีความคิดอย่างนี้นะครับที่ตำรวจจีน
ส่วนของตำรวจเนี่ย ทางรัฐบาลเสนอมาให้ตำรวจหรือว่าตำรวจเสนอไปรัฐบาล
ไม่มีครับ ไม่มีใครเสนออะไรทั้งนั้นเพียงแต่ทางมีการพูดคุยว่า ไม่ใช่ตำรวจเสนอนะการมีจุดเหมือนจุดชุดประสานงานที่ว่าเวลามีปัญหาจะประสานเนี่ยเป็นให้มี contact point ให้เขาแค่นั้นไม่ได้มีเรื่องตำรวจต้องมาตรวจในบ้านเราไม่มีเลยนะครับแต่เรามีไหมปัญหาอาชญากรรมเรามีศูนย์ประสานงานที่เรื่องยาเสพติดอยู่ตรงที่12ปันนาของเขาเรามีศูนย์ประสานงานของเขามีนายตำรวจประจำอยู่แค่2คนเวลามีปัญหาเรื่องค้ามนุษย์เส้นทางตั้งแต่แม่น้ำโขง ยาวลงมาถึงเชียงของเรามีศูนย์ประสานงานตรงนี้ก็จะเป็นแค่ศูนย์ประสานงานครับไม่ได้มีตำรวจต้องมาตรวจทำไมต้องมาตรวจ